แล้วบอลเข้าถึงเนี่ยแล้วนิวคาสเซิลมันทุกอย่างมันบ่มมาพี่จอมเราดู มันจะมีคลิปก่อนเกมนะพี่จอมดำ
ครับ
มีคนในสนามเนี่ยเขาถ่ายเขาก็ pan กล้องไป
อือฮึอือฮึ
จ้ะ
ในสนามอ่ะก่อนเกมนะ pan ไปแฟนนิวคาสเซิลเต็มสนามแล้วเต็ม
อืม
อืม
สนามเลยนะแล้วพอ pan มาฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยยังหลงเหลงอยู่เลย
ยังหลอมแหลมอยู่
คือแฟนบอลนิวคาสเซิลแห่กันเข้ามาในสนามก่อนมาส่งเสียงเชียร์มาบ่ม
ตั้งแต่ warm up เลยอ่ะ
พลังก่อนตั้งแต่ warm up เลย
จ้ะ
นะก็เพราะนั้นเนี่ย ความที่แบบ มันรอคอยแชมป์นี้กันมามันบ่มกันมา2 ปีก่อนก็ผิดหวังใช่ไหมกลายเป็นว่ารอยาวขึ้นอีกจาก
ใช่ 2 ปีก่อนแพ้ใครพี่จอมนิวคาสเซิล
เอาเอริกเทนฮากไง
อ๋อเหรอ
ได้แชมป์แรกได้แชมป์แรกคือคาราบาวครับ
ก็คือลีกครับอืม
ลีกครับเนี่ยแหละก็ได้แชมป์แรก
อ๋อแพ้เอริกเทนฮากแพ้ยูไนเต็ด
เอริกเทนฮาก แล้วก็เมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยผมอยู่ที่เวมบลีย์แล้วก็นิวคาสเซิลทำแบบนี้เหมือนกัน
อ่า อ่า
คือผมพูดเรื่องนี้นะครับว่าถ้วยลีกคัพเนี่ยนะฮะมันอาจจะเป็นถ้วยใบเล็กๆสำหรับทีมใหญ่ๆ
จ้ะ
แต่มันเป็นถ้วยที่ใหญ่สำหรับนิวคาสเซิล
อ่าอ่า
นี่
เข้าใจไหมคือถ้วยใบเดียวกันแต่คุณค่ามันแตกต่างกันของแต่ละทีม
ความรู้สึก ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม บางทีมย้อนกลับไปสมัยไอ้เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเงี้ย จัดเด็กลงอ่ะไม่ได้ซีเรียสอะไรกับถ้วยใบ
อ่า
อ่าอ่า
นี้แต่กับนิวคาสเซิลที่เขาห่างเหินกับ
จ้ะ
เออ
ความสำเร็จมาเป็น
มันสำคัญใช่ใช่
ครึ่งศตวรรษอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าเขาสำคัญ
อืม
เออ
เมื่อ2 ปีที่แล้วแฟนนิวคาสเซิลทำอย่างนี้เลยมากันเต็มเอียดเลย
อ๋อ
นะมากันเต็มแล้วก็คือพูดง่ายๆว่าก่อนแข่งวันหนึ่งอ่ะเขามายึดลอนดอนก่อน
อ่าใช่ใช่ใช่
เขามายึดก่อนถามว่ามายึดอะไรแม่งมาแดกเหล้ากันเด็กเต้นเต้นโอ้โห
อืม
มันอยู่แถวไอ้นี่ก็คูเวน
มันจะไปที่โคเวนการ์เด้น
คูเวนการ์เด้นใช่
แถวโคเวนการ์เด้นแถวเลสเตอร์สแควร์นั่นแหละมันก็จะไปรวมตัวกันนั่นแหละแล้วก็มันก็จะเคลื่อนพลมาท
อ่าอ่าอ่า อ่า
อ่า
ี่เวมบลีย์แล้วก็จะมาก่อนมาเขาเรียกว่า
แล้วบางคน
มาโชว์ก่อนเอาให้ช้ำ
โชว์มาโชว์
บางคน บางคนก็ไม่ได้ดูนะชิงนะ
เพราะว่า
เมาพับไปก่อนแล้ว
แต่ตั๋วมีในมือ
มีเนี่ยมันก็หลับอยู่
ก็หลับไปทั้งตั๋วแล้วแหละ
อืม
<laughs> เพื่อนก็มาบอกเฮ้ยตื่นตื่นเราได้แชมป์แล้ว
แต่ว่า มันเป็นบรรยากาศที่ทำให้เห็นภาพว่าถ้วยเดียวกัน
จ้ะ
อืม
แต่ว่าความรู้สึกอารมณ์
feeling นะ feeling อารมณ์ร่วม
มันต่างกัน